สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สปอยหนึ่งเก้าสองสามดูยังดูแล้วมาดูอีกยังไม่ดูมาดูนะครับ สำหรับวันนี้หนังที่เราจะมาสปอยให้เพื่อนๆได้รับชมจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นอกจากรับน้องสยองขวัญ ที่ถูกกล่าวขานว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยน่ากลัวเอามากๆเลย แอดจึงได้นั่ง time machine กลับไปเอาหนังเรื่องนี้มาฝากเพื่อนๆกันเลยทีเดียวและก่อนที่หนังจะฉายแอดก็ต้องขอบริจาคคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสรุปหนังผีฆาตกรรมเลือดสาดมาให้เพื่อนๆได้รับชมบอกได้เลยครับว่าหลังจากสรุปหลายๆเรื่องที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาเนี่ยเล่นเอาแอดนี่หลอนไปเลยนะครับและสำหรับน้องเฟรชชี่คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเอาละถึงเวลาหนังฉายแล้วก็เดินตามผมมาที่นั่ง วี ไอ พี ได้เลยครับ
คำเตือนเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ เด็กและสตรีมีครรภ์หรือคนชราที่มีอาการทางหัวใจควรอยู่ในการดูแลของแพทย์ ผู้ชมที่อยู่คนเดียวควรหาเพื่อนหรือหาแฟนมารับชมร่วมกันเพื่อป้องกันภาวะตกใจมากเกินไปและเพื่อป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ควรใส่หน้ากากกันเชื้อก่อนการรับชมเช่นกันขอให้ทุกท่านรับชมอย่างเป็นสุขขอบคุณครับ
เริ่มต้นด้วยแพทที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับแม่อยู่ที่ล็อกเกอร์มหาลัย ถูกผีตนหนึ่งเข้ามาหลอก แพทได้กรี๊ดสุดเสียงแต่ก็ปรากฏว่าเป็นแค่การแกล้งจากใหม่เพื่อนสาวของเธอ ที่มหาลัยได้มีการจัดกิจกรรมการรับน้อง และโน้ตรุ่นพี่ก็มีไอเดียหลอนๆโดยที่เขาจะพารุ่นน้องไปรับน้องในป่า แต่ระหว่างการเดินทางฝนที่ตกหนักจึงทำให้ทางเข้าป่าปิด และพวกเขาก็โดนห้ามไม่ให้เข้าไปในนั้น เพราะถนนหนทางกว่าจะถึงที่นั่นมันอันตรายเกินไป รุ่นพี่ที่กำลังปรึกษากันว่าจะเอายังไงกันต่อจู่ๆก็มีพรานป่าคนหนึ่งเข้ามาขอร่วมทางเข้าไปในนั้นด้วย รุ่นพี่ได้บอกว่าพวกเขาไม่สามารถเข้าไปในนั้นได้เพราะป่าปิด แต่พรานป่าก็ได้บอกว่า มันยังมีทางลับอื่นที่พวกเขาสามารถเข้าไปในนั้นได้หมิวที่บังเอิญได้ยินบทสนทนานั้นได้เข้ามาต่อว่ารุ่นพี่ ว่าถ้าเขาไม่ให้เข้าไปแล้วจะดันทุลังเข้าไปทำไม แล้วจึงเกิดการทะเลาะกันระหว่างรุ่นพี่สองฝ่าย สุดท้ายกลุ่มนักศึกษาที่ไม่เห็นด้วยก็แยกทางกลับเหลือเพียงคนที่สมัครใจเท่านั้นที่จะไปกันต่อ ระหว่างทางลับที่เข้าไปในป่าออมรุ่นพี่ได้สังเกตเห็นซุ้มอะไรแปลกๆที่มีเครื่องเซ่นไหว้วางอยู่ เธอจึงได้ถามพรานป่าพรานบอกว่ามันคือประตูผีที่เป็นความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้นว่าคนที่จะเข้าไปข้างในจะต้องผ่านประตูผีนั้นเข้าไป อ้อมรู้สึกกลัวจึงบอกให้คนขับหยุดรถ และพยายามบอกให้เพื่อนๆของเธอพารุ่นน้องไปลอดประตูนั้น หรือทำการไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนแต่ทุกคนไม่เห็นด้วยและคิดว่ามันจะเป็นการเสียเวลาไปซะเปล่าๆพวกเขาจึงได้ออกเดินทางกันต่อทั้งอย่างนั้น จนมาถึงสะพานข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่งที่มีสภาพเก่าและผุพังมากจนพวกเขาคิดว่าไม่น่าจะรับน้ำหนักของรถที่มีนักศึกษาทั้งคันได้ พรานป่าจึงได้ลงไปดูทางให้ก่อนและบอกให้ขับรถผ่านสะพานไม้นั้นไปอย่างช้าๆและจอห์นสันรุ่นพี่ก็ได้บอกว่าเขาจะลงไปช่วยดูที่ท้ายรถให้ และในที่สุดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อสะพานไม้นั้นได้พังลง และด้านหน้าของรถนั้นดิ่งลงไปยังแม่น้ำ จนเสาไม้ค้ำสะพานแทงเข้ามายังด้านในของรถคนขับรถถูกไม้แทงทะลุศีรษะอย่างน่าสยดสยอง รถได้ตกไปยังแม่น้ำและนักศึกษาส่วนหนึ่งก็ได้เสียชีวิต แล้วคนที่เหลือรอดทั้งหมดก็ได้มารวมตัวกัน แอร์ที่มีอาการเสียสติได้เดินเหม่อลอยเข้ามาในกลุ่ม ถูกจอห์นสันรุ่นพี่ถามถึงป๊อกเพื่อนของเธอที่นั่งมาด้วยกัน แอร์ตอบด้วยอาการช็อกว่าป๊อกนั้นตายแล้วพร้อมกับร้องไห้ฟูมฟายและได้โทษตัวเองว่าเธอทำเพื่อนของเธอนั้นตาย มิวรุ่นน้องทนไม่ไหวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้เข้าทำร้ายโน้ตรุ่นพี่เจ้าของไอเดียการรับน้องในป่าและบอกว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเพราะเขาเพราะถ้าเขาไม่ดันทุลังที่จะเข้ามาในป่าก็คงไม่มีใครต้องตายทุกคนได้เข้ามาแยกทั้งสองฝ่ายให้ออกจากกัน และอีกข่าวร้ายหนึ่งก็คือ มือถือของทุกคนนั้นจมน้ำเสียหายใช้การไม่ได้ โน้ตบอมและไผ่รุ่นพี่วักทั้งสามคนจึงอาสาออกไปตามคนมาช่วย โดยพวกเขาได้เดินย้อนกลับออกมาบริเวณประตูผี และด้วยความหิวบอมได้กินไข่ต้มที่มีชาวบ้านเอามาเซ่นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา แล้วสักพักเขาก็สังเกตเห็นว่ามีหนอนออกจากไข่ต้มที่เขากิน เขาจึงพยายามล้วงคออ้วกออกมา ขณะที่โน้ตกับไผ่นั้นหัวเราะกับพฤติกรรมของบอม จู่ๆไม้แหลมที่ค้ำซุ้มผีก็ได้หักลงและหล่นลงมาเสียบทะลุร่างของบอมจนเสียชีวิตคาที่ต่อหน้าต่อตาเพื่อนทั้งสอง อีกฝั่งของนักศึกษาที่เดินออกมาตามหาหมู่บ้านของชาวบ้านแถวนั้นก็เริ่มมีอาการอ่อนล้าและหิว และไม่มีวี่แววว่าแถวนั้นจะมีบ้านของคนสักหลัง สักพักพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับไก่จำนวนมากที่ถูกเชือดคอห้อยไว้กับต้นไม้ในละแวกนั้น แล้วเสียงกรีดของปีใหม่ก็ดังขึ้น เมื่อเธอบอกว่าเหมือนเห็นมีใครสักคนอยู่แถวนั้นกับพวกเขาด้วยเต้ยบอกว่าปีใหม่น่าจะตาฝาดไปเองเท่านั้น โนตและไผ่ที่เดินออกมาจนถึงลำธารน้ำแห่งหนึ่ง ในขณะที่พวกเขากำลังนั่งพักเหนื่อยไผ่ก็รู้สึกว่ามีมือมาจับที่ขาเขา เขาตกใจและลื่นตกน้ำไป และขาของไผ่ก็ยังไปติดที่แง่งหินอีกด้วยบอมได้เข้ามาช่วยดึง แล้วเหตุการณ์เลวร้ายก็เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อมีแพไม้ไผ่ลำหนึ่งลอยมากระแทกกับโขดหินแถวนั้นทำให้แพนั้นแตกและท่อนไม้ท่อนหนึ่งก็ได้พุ่งเข้ามาใส่พวกเขาไผ่ที่เห็นพยายามผลักโน้ตออกไปก่อนที่เขาจะโดนไม้ท่อนนั้นแทงทะลุศีรษะจนเป็นรูโบต่อหน้าต่อตาของโน้ต ตัดมาที่กลุ่มนักศึกษาอาการแพนิคของพลอยได้กำเริบ และพวกเขาก็ได้หยุดพักกัน แอร์และโอปอได้แยกตัวออกมาทำธุระส่วนตัวแล้วจู่ๆแอร์ก็ได้หายตัวไป ระหว่างนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงของรถคันหนึ่งจึงพากันรีบวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือแต่ปรากฏว่ารถคันนั้นได้ขับผ่านพวกเขาไปโดยไม่สนใจ ในฝั่งของโน้ตที่ตอนนี้เหลืออยู่เพียงตัวคนเดียวได้วิ่งหนีเสียงบางอย่างและได้สะดุดไม้ล้มลง ก่อนจะถูกชายปริศนาใช้หนามต้นไม้แทงเขาจนตาย กลุ่มนักศึกษาที่เดินทางมาเรื่อยๆจนมืดค่ำได้เจอเข้ากับมินิมาร์ทแห่งหนึ่งที่ไม่มีพนักงานขายหรือแม้แต่ใครที่อยู่ตรงนั้น พวกเขาได้เข้าไปในนั้นและสักพักอ้อมก็ได้สังเกตเห็นว่ามีรถยนต์คันหนึ่งเข้ามาจอดและเป็นคันเดียวกันกับที่เพิ่งขับทิ้งพวกเขาไป เธอเห็นเหมือนแอร์ที่นั่งอยู่ที่เบาะหน้าจึงพยายามเรียกแอร์แต่แอร์ก็ไม่ตื่น แล้วอยู่ดีๆกระจกก็ได้เลื่อนต่ำลงพอที่อ้อมจะชะโงกหน้าเข้าไปได้อ้อมได้เขย่าร่างของแอร์ที่นั่งอยู่ แต่ก็ต้องช็อกกับภาพที่เห็น เมื่อใบหน้าของแอร์มีลักษณะโดนคมมีดกรีดปากของเธอเป็นรอยยาวไปจนถึงหู ทันใดนั้นเองก็มีมือของชายปริศนาดึงผมเธอไว้และกดคอเธอลงกับบานกระจกรถจนกระจกนั้นแตกและคอของเธอก็โดนกระจกฝังเข้าไปและได้เสียชีวิตจากชายปริศนานั้นอีกราย ตาลที่แยกตัวออกมาเพื่อเปลี่ยนผ้าอนามัย ถูกขังไว้ในห้องน้ำ ซึ่งเธอพยายามใช้หัวลอดออกมาจากรูระบายอากาศ เพื่อตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ ก็ได้ถูกชายปริศนาใช้เคียวตัดหัวของเธอนั้นหลุดหล่นลงมากระแทกกับพื้นก่อนที่เขาจะหยิบหัวเธอไปด้วย แต่ด้วยความบังเอิญเคนตะได้มาเจอเข้า และรีบวิ่งกลับมาเพื่อที่จะบอกกับเพื่อนๆ แต่ยังไม่ทันจะเอ่ยปากรถยนต์คันเดิมก็ได้พุ่งเข้ามาในมินิมาร์ท และได้ชนเคนตะกระเด็นจนศีรษะของเขาไปบาดกับชั้นวางของตาย แล้วเหตุการณ์ชุลมุนก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อทุกคนต่างแตกตื่นและได้วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง เพื่อนที่รีบวิ่งหนีตายออกมาจนทำให้แว่นตาของเธอนั้นหล่นหาย ได้ยินเสียงจากตู้โทรศัพท์ เธอจึงเดินมายังตู้โทรศัพท์เพื่อรับสายนั้นแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับจากปลายสายจนกระทั่งรถยนต์ของชายปริศนาได้ถอยหลังมาปิดประตูตู้โทรศัพท์ไว้ และได้ใช้ท่อไอเสียของรถยนต์เบิ้ลเครื่องรมควันเธอทั้งเป็น จนเธอนั้นสำลักควันและขาดอากาศหายใจจนตาย มิวที่เข้ามาเห็นพอดีก็เกิดความแค้นชายปริศนาอย่างมาก ที่ได้ฆ่าเพื่อนของเธอ ตัดภาพมายังพลอยที่บังเอิญได้เจอเข้ากับชายปริศนาแต่ยังดีที่มีไม้และแพทเห็นเข้า ทำให้มันไม่กล้าเข้ามาทำอะไรแล้วสักพักโอปอก็ได้วิ่งเข้ามารวมตัวกับพวกเขาด้วย ทั้งหมดได้เดินมายังโรงงานร้างแห่งหนึ่ง ที่นั่นพวกเขาถูกชายปริศนาไล่ล่าขึ้นไปยังชั้นบน แล้วจู่ๆอาการแพนิคของพลอยก็กำเริบ แต่ดันทำเครื่องพ่นตกลงไปยังด้านล่าง โอปอได้ลงมาเก็บให้และก็โดนชายปริศนาเข้ามาเล่นงาน ไม้ได้พยายามเข้ามาช่วยโอปอแต่ก็ไม่ทันซะแล้วโอปอได้ถูกชายปริศนากระชากศีรษะจากทางด้านหลังและใช้ประตูเหล็กหนีบคอเธอจนตาย ไม้จึงรีบเก็บยาพ่นมาให้พลอยแต่ปรากฏว่ายาพ่นของพลอยได้ถูกทุบจนใช้การไม่ได้แล้ว แพทได้พยายามปั๊มหัวใจพลอยและร้องไห้เพราะดูเหมือนพลอยนั้นจะเสียชีวิตไปแล้ว แล้วจู่ๆพลอยก็ได้ฟื้นกลับคืนมา แล้วบอกแพทว่าให้ช่วยพาเธอกลับบ้านไปด้วย แพทพยักหน้ารับปาก อีกด้านเต้ยและปีใหม่ได้เจอเข้ากับรถของชายปริศนา จึงได้พยายามสตาร์ทเครื่อง ระหว่างนั้นมิวได้เข้ามาเจอกับพวกเขาและบอกข่าวเรื่องที่เพื่อนนั้นตายไปแล้ว ขณะที่ทั้งสามคนพยายามสตาร์ทเครื่องรถอยู่นั้น ชายปริศนาก็เดินเข้ามาที่รถพอดี ทั้งสามจึงได้หลบไปยังเบาะหลังของรถ ชายปริศนาได้ขับรถออกมายังอีกที่หนึ่ง และหลังจากเขาได้เดินออกจากรถไปพวกเขาทั้งหมดก็พยายามที่จะสตาร์ทรถอีกรอบ แต่ยังไม่ทันจะติด ก็ปรากฏร่างพรานป่าคนที่นำทางพวกเขาเข้ามาพยายามดึงปีใหม่ออกมาจากรถมิวจึงได้ใช้กุญแจรถแทงเข้าไปยังตาของมัน มันจึงใช้รถไถขับชนเข้ากับรถของพวกเขา เต้ยและปีใหม่หนีออกมาทางหลังรถได้เหลือเพียงหมิวที่ตอนนี้ยังติดอยู่ในรถมิวได้ใช้พร้าที่ติดมาด้วยฟันเข้าไปยังไหล่ของมันจนล้มลง และเต้ยก็ได้ใช้รถไถช่วยฆ่ามันอีกทีจนมันตาย และพวกเขาก็ได้คิดว่าได้กำจัดพรานป่าที่เป็นชายปริศนาที่ไล่ล่าพวกเขาได้สำเร็จ แต่พวกเขานั้นก็ต้องคิดผิด เมื่อทั้งสามได้เจอเข้ากับชายปริศนาคนใหม่มิวที่ไม่ไหวจะทนได้วิ่งตามมันเข้าไปในไร่ข้าวโพดและก็ถูกมันเล่นงานโดยใช้เครื่องตัดหั่นร่างเธอเป็นชิ้นๆเต้ยและปีใหม่ที่ตามเข้ามาเจอได้เข้าต่อสู้กับมัน จนสุดท้ายปีใหม่ก็ได้ฆ่ามันในแบบเดียวกันกับที่มันฆ่าเพื่อนของเธอ และทั้งสองก็ได้ขับรถออกมารับเพื่อนๆที่เหลือ ระหว่างทางกลับออกมา พลอยได้ฝันว่าพรานป่าคนนั้นยังไม่ตายเพียงครู่เดียวก็มีรถอีกคันขับตามพวกเขาออกมา พวกเขาพยายามขับหนี จนไปชนเข้ากับท่อนไม้ ทำให้ร่างของเต้ยนั้นกระเด็นออกมาจากรถ ซึ่งรถที่ขับตามมาก็ได้บดร่างของเต้ยนั้นแหลกคาถนน แล้วรถพวกเขาก็ได้พลิกคว่ำ ภาพตัดมายังพลอยที่ฟื้นมาในตึกร้างแห่งหนึ่งซึ่งเธอได้ถูกขังอยู่ในนั้นและเรื่องทุกอย่างก็ได้ถูกเฉลย ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นได้ถูกจัดฉากขึ้น โดยเป็นรายการเรียลิตี้เกม Live or Die โหวตเป็นโหวตตายที่มีจอห์นสันรุ่นพี่ที่มีความสุภาพบุรุษที่สุดนั้นเป็นพิธีกรโดยรายการเปิดให้ผู้ชมทางบ้านโหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส จากมือถือว่าต้องการกำจัดใครออกจากเกม และคนที่ถูกโหวตมากที่สุด ก็จะถูกทีมงานจัดฉากการตายหรือไม่ก็ให้ชายปริศนาฆ่าตายนั่นเอง ฉากสุดท้ายมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งดูรายการอยู่และได้กดโหวตให้พลอยนั้นออกจากเกม และกล้องวงจรปิดก็ได้แสดงชายปริศนาพร้อมขวานในมือ เดินเข้าไปยังพลอย และหนังก็ได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับรับน้องสยองขวัญอย่าลืมคอมเมนต์แชร์ความรู้สึกหรือความคิดเห็นกับเพื่อนด้านล่างคลิปนี้ได้เลย หรือถ้าถูกใจก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราก็มีแฟนอาร์ตเท่ๆจากน้องชื่อ จำไม่ได้ ส่งเข้ามาให้เราทางแฟนเพจพี่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับอายุยังน้อยฝีมือขนาดนี้พี่ว่าอนาคตไกลแน่นอน และหวังว่าวันหนึ่งน้องจะจำได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สปอยหนึ่งเก้าสองสามขอลาไปก่อนสวัสดีครับ